สวัสดีค่ะ เจอกันเช่นเดิมนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาต่อนะคะ จากที่ได้สอนตัวเสื้อไปนะคะ ก็สามารถทำได้ทั้งเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อสูทนะคะ หรือว่าเสื้อคลุมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นวิธีถักนะคะสำหรับตัวแขนเสื้ออย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะ แอดมินก็เลยแยกคลิปไว้ต่างหากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มต้นนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ไปทั้งหมด แปดสิบ โซ่นะคะ หรือว่า สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร แต่ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวแขนเสื้อยาวหรือว่าสั้นกว่านี้ก็สามารถลดจำนวนโซ่หรือว่าเพิ่มจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยนะคะจากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ทำลายคอทอกลับมานะคะ ทุกหลักนะคะ ลายคอทอนะคะ ก็จะแทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาได้สองห่วง ดึงไหมผ่านทั้งสองห่วงค่ะจากนั้นนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานต่อไปเป็นแถวที่สองนะคะ เราก็จะทำเหมือนตัวเสื้อเลยนะคะ เราก็จะคล้องเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ เราก็จะทำลายคอทอนะคะ โดยคล้องเส้นกลางเส้นเดียวทั้งแถวค่ะต่อไปแถวที่สามค่ะ โซ่หนึ่งพลิกงาน จากนั้นก็ทำลายคอทอโดยคล้องเส้นกลางเส้นเดียว ทั้งแถวเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำกลับไปกลับมานะคะ ทั้งหมดนะคะ แปะ ยี่สิบ แถวนะคะ ทีนี้นะคะ ให้เราวัดกับตัวแขนเราก่อนนะคะ ในจำนวน ยี่สิบ แถวนะคะ ว่าเราอยากได้ตัวครอบแขนนะคะ ใหญ่ไหมนะคะ ตัวนี้แอดมินจะทำครอบออกไปอีกนะคะ ก็จะทำให้ตัวแขนเล็กลงอีกนิดนึงนะคะ แอดมินก็จะอยู่ที่แถวที่ ยี่สิบ แล้วก็ไปลดจำนวนแถวลงเพื่อให้ตัวแขนเสื้อเล็กลงนะคะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็ทำลายลอหอไป ห้า หลักค่ะ ลายลอหอนะคะ ก็แทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่าน เราก็ยังคงคล้องเส้นกลางเส้นเดียวเหมือนเดิมนะคะ ทำลายลอหอหรือว่า slip stitch นะคะ หรือว่า C นะคะ ห้าหลักนะคะ เราจะลดจำนวนลงนะคะ ทุกๆห้าหลักค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้ C เรียบร้อยห้าหลัก แล้วก็ทำลายคอทอโดยของเส้นกลางเส้นเดียว อีกเจ็ดสิบห้าหลักค่ะ กลับไปนะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งพลิกงานค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสอง เราก็ทำลายคอทอโดยของเส้นกลางเส้นเดียวกลับไปนะคะ ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบหลักนะคะ อีกห้าหลักนะคะ เราก็จะทำลาย C นะคะ หรือว่าลาย slip stitch นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทำถึงแปดสิบหลักนะคะ เราจะทำแค่เจ็ดสิบห้าหลักแล้วแล้วก็ตัดไหมค่ะ เราก็จะลดลงแบบนี้นะคะ ทุกๆแถวลดลงจำนวนห้าหลักทุกๆแถวค่ะ ทุกๆแถวนะคะที่เราลดไปนะคะ เราก็จะเริ่มใหม่นะคะ บนลายคอทอ แล้วก็จะตัดไหมในหลักสุดท้ายที่เราลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือว่าหลักสุดท้ายของ C ค่ะ ค่ะที่แอดมินนะคะ ลดจำนวนลงนะคะ ทุกๆห้าหลัก เพราะว่าแอดมินจะทำให้ตัวแขนเสื้อนะคะ เล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะ หลักที่หกสิบห้านะคะ ถึงเจ็ดสิบนะคะ ห้าหลักสุดท้ายเราก็ทำลาย C นะคะ หรือว่า slip stitch นะคะ จากนั้นก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาเราเริ่มทำกลับไปนะคะ แถวถัดไปนะคะ เราก็จะเริ่มบนลายคอทอนะคะ เป็นหลักแรกนะคะ นี้นะคะ หลักเป็นหลักแรกบนลายคอทอนะคะ ในหลักแรกนะคะ เราก็จะทำ C ไปห้าหลักนะคะ จากนั้นนำไหมมาต่อค่ะ แล้วก็ทำ C ไปห้าหลัก หรือว่า slip stitch นะคะ ไปห้าหลัก หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม แล้วก็หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ ทีนี้เราหาที่เน้นจุดมาเน้นจุดไว้ได้นะคะ เราก็กันลืมนะคะ จากนั้นเราก็ทำลายคอทอโดยของเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ จนจบแถว เมื่อเราทำกลับไปแล้วก็กลับมานะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลดจำนวนแถวลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆแถวนะคะ เราก็จะทำสลบลงนะคะ เฉพาะที่เราสลบลงนะคะ ทั้งหมดเก้าแถวค่ะ งานออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เราค่อยไปเก็บขอบนะคะ ทีนี้ถ้าเราตัดไหมนะคะ กลัวว่าเออจะเป็นเศษไหมเยอะนะคะ ไม่ไม่เยอะเลยนะคะ เวลาเราเก็บงานนะคะ งานก็จะเรียบแบบนี้เลยนะคะ ดูสวย ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้แอดมินได้ทั้งหมดเก้าแถวเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำเฉียงลงนะคะ ในส่วนด้านบนของตัวแขนนะคะ เราก็ทำเฉียงลงไปนะคะ ทั้งหมดแปดแถว แต่จำนวนแปดแถวตรงนี้นะคะ เราก็จะลดจำนวนแถวลงนะคะ หรือว่าจำนวนหลักนะคะ ทุกๆสามหลักนะคะ ทุกๆแถวค่ะ ในส่วนแปดแถวตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ สองหลักแรกนะคะ โซ่หนึ่งพลิกงาน สองหลักแรกนะคะ เราก็จะรวบสองหลักเป็นหนึ่งหลัก แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผัดขึ้นมา แล้วก็แทงเข็มลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมผัดขึ้นมานะคะ ได้สามห่วง หนึ่งไหมผ่านทั้งสามห่วงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำลายคอทอโดยของเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ ยาวไปถึงสามหลักสุดท้ายค่ะ สามหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ทำลาย C นะคะ หรือว่าลาย slip stitch นะคะ สามหลักสุดท้ายค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำ C เรียบร้อยนะคะ สามหลักเรียบร้อยนะคะ หรือว่าลายคอทอนะคะ ก็ตัดใหม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเริ่มใหม่นะคะ บนลายคอทอเนี่ยเป็นหลักแรกนะคะ ต่อไปค่ะ เราเริ่มแถวใหม่นะคะ ทำ C นะคะ บนลายคอทอนะคะ ในหลักแรก ทำ C ไปสามหลักนะคะ หรือว่า slip stitch นะคะ ไปสามหลัก จากนั้นนะคะ เราก็ทำลายคอทอโดยของเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ จนถึงสองหลักสุดท้ายค่ะ สองหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะรวบสองหลักเป็นหนึ่งหลักนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่หนึ่งพลิกงาน สองหลักแรกนะคะ เราก็จะรวบสองหลักเป็นหนึ่งหลัก แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผัดขึ้นมา แทงเข็มลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมผัดขึ้นมาได้สามห่วง ดึงไหมผ่านทั้งสามห่วงนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ทำลายคอทอนะคะ ยาวไปจนถึงสามหลักสุดท้ายค่ะ สามหลักสุดท้ายเราก็ทำ C ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำกลับไปกลับมานะคะ ให้ครบแปดแถวนะคะ โดยลดจำนวนหลักลงไปนะคะ ด้วยการทำ C นะคะ ทุกๆแถวค่ะ จำนวนสามหลัก ค่ะตอนนี้นะคะแอดมินก็ดำเนินมาถึงหลักสุดท้ายแล้วก็แถวสุดท้ายนะคะแอดมินก็จะเหลือไหมไว้นิดนึงนะคะยาวนิดนึงเผื่อเวลาเราไปต่อกับตัวเสื้อหรือว่าเก็บขอบนะคะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไหมเส้นใหม่ ทีนี้นะคะถ้าจำนวนนะคะถ้าไหมตรงนี้นะคะโผล่ออกมาแบบนี้นะคะในหลักที่สองตรงนี้นะคะลองลงไปนะคะให้เราดึงลงมานะคะ แบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราไปเก็บขอบนะคะขอบจะเรียบกว่านะคะถ้าเราไปเก็บที่มีเส้นไหมโผล่ออกไปแบบนี้นะคะจะงานจะไม่ค่อยสวยค่ะ ก็ดึงลงนะคะหลักเว้นหลักนะคะตรงนี้จะโผล่ออกมาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะเราไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้เหมือนกันนะคะโดยแอดมินก็จะต่อนะคะฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะคะให้เราทำเหมือนกันนะคะทำชลบเหมือนกันทำไปยี่สิบหลักก่อนนะคะแล้วก็ทำชลบแขนไปอีกเก้าแล้วก็ทำเฉียงลงไปนะคะโดยแอดมินก็จะเอาไหมมาต่อนะคะในส่วนตรงครอบแขนนะคะตรงนี้นะคะ พอเราต่อไหมเรียบร้อยนะคะเราก็ทำลายคอทอแต่ละหลักไปนะคะให้ครบแปดสิบหลักแล้วก็ทำกลับไปกลับมาให้ครบยี่สิบแถวนะคะแล้วก็ทำชลบตรงแขนอีกเก้าแถวแล้วก็ทำเฉียงลงอีกแปดแถวค่ะ จากนั้นนะคะก็ดำเนินการต่อค่ะทำให้เสร็จอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูงานของเรานะคะงานของเราออกมาก็ประมาณนี้นะคะได้รูปทรงนะคะ ชโลปลงมาแบบนี้นะคะก็จะทำให้ตัวแขนเรียวลงนะคะแล้วก็เล็กลงด้วยค่ะไปนะคะเราก็จะไปทำส่วนครอบแขนกันค่ะเราก็จะทำในส่วนด้านนอกของตัวแขนเสื้อนะคะ จากนั้นค่ะนำไหมมาต่อนะคะทีนี้เราก็จะเก็บนะคะตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ สี่สิบสองแถวนะคะหรือว่าก็เราก็จะเก็บลายคอทอแต่ละหลักให้ได้ทั้งหมด สี่สิบสองหลักนะคะอาจจะมีช่วงรอยต่อระหว่างสองข้างนะคะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลักนะคะก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบห้าหลักนะคะด้วยลายคอทอค่ะ จากนั้นนะคะก็ดำเนินการต่อค่ะเก็บด้วยลายคอทอนะคะแต่ละหลักจนจบแถวค่ะ จากนั้นนะคะโซ่หนึ่งพลิกงาน ถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเรียกเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ เราก็จะทำลายคอทอนะคะ แต่ละหลักนะคะสองหลักนะคะ โดยของเส้นกลางเส้นเดียวนะคะ หรือว่าเส้นหน้านะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งนะคะ ข้ามไปหนึ่งหลักคอทอค่ะ ถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งข้ามไปหนึ่งหลักลายคอทอค่ะ เราก็จะทำสลับกันแบบนี้นะคะ ให้จบทั้งแถวค่ะ หรือแล้วก็หลักสุดท้ายให้เหลือลายคอทอเสมอนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปโซ่หนึ่งพลิกงาน ค่ะต่อไปนะคะ หลักแรกนะคะ ให้ลงลายคอทอค่ะ ส่วนหลักที่สองนะคะ เราก็จะคล้องตรงโซ่ในแถวแรกไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ หลักที่สามโซ่หนึ่งแล้วก็ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ ของตรงที่เราทำโซ่ในแถวแรกนะคะ ไปเลยด้วยลายคอทอ โซ่หนึ่งข้ามไปหนึ่งหลัก คอทอ โซ่หนึ่งข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ เราก็จะทำสลับกันแบบนี้ให้จบทั้งแถวนะคะ โดยให้เราเหลือแถวให้เหลือหลักสุดท้ายนะคะ ด้วยลายคอทอเสมอค่ะ ถัดไปนะคะ หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายนะคะ คอทอเสมอนะคะ ทีนี้แถวที่สามนะคะ โซ่หนึ่งพลิกงานนะคะ จากนั้นเราก็หลักแรกเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ทำลายคอทอในหลักแรกนะคะ ตรงนี้ลอดห่วงไปเลยนะคะ ด้วยลายคอทอครั้งที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามไปหนึ่งหลักคอทอ แล้วก็โซ่หนึ่งข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ เราก็ทำสลับกันแบบนี้ให้จบทั้งแถวนะคะ หรือว่าทำกลับไปกลับมาทั้งหมดสิบแถวนั่นเองค่ะ แล้วก็แถวที่สิบเอ็ดนะคะ เราก็จะทำสีดำนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ เหมือนแถวสีเหลืองหนึ่งแถวนะคะ แล้วก็แถวสุดท้ายแถวที่สิบสองนะคะ เราก็จะทำลายคอทอทุกหลักนะคะนะคะ มาถึงแถวที่สิบสองนะคะ แถวที่สิบสอง หรือว่าแถวสุดท้ายนะคะ แอดมินก็จะลงลายคอทอนะคะ หรือว่าลาย X ทุกหลักนะคะ จนจบแถวนะคะ นี่นะคะเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะไปเก็บขอบนะคะ ในส่วนด้านข้างนะคะ สามหลักแรกนะคะ แอดมินก็จะเก็บขอบนะคะ ด้วยลายคอทอสามหลักด้วยสีดำนะคะ ถัดไปนะคะ เราก็จะเก็บด้วยสีเหลืองนะคะ แต่ละหลักไปนะคะ ส่วนเศษไหมด้านข้างนะคะ แอดมินนะคะ ก็จะรวบไปเลยนะคะ รวบไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเก็บงานอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้งานที่ดูสวยแล้วก็เรียบร้อยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเศษไหมนะคะ ในหลักแรกตรงนี้นะคะ ให้เราดูนะคะ ดึงปลายไหมเข้ามานะคะ แล้วก็คล้องไปเลยนะคะ จะดึงแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำลายคอทอด้วยรวบ เศษไหมไปด้วยนะคะ แต่ละหลักไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงหักมุมแล้วนะคะ ให้เราลง V นะคะ หรือว่าลายคอทอสองครั้งในหลักเดิม ทีนี้ดูงานของเราเลยค่ะว่าเรียบนะคะ ดูสวยนะคะ ทีนี้นะคะแอดมินก็จะเก็บขอบนะคะ ด้านบนไปเลยนะคะ ในส่วนนะคะเฉียงลงตรงนี้นะคะจำนวนแปดแถวนะคะแอดมินก็จะทำลายคอทอให้ได้ทั้งหมดแปดหลักนะคะ สำหรับตรงที่เราทำเฉียงลงไปนะคะ บนลายคอทอนะคะ ที่เป็นแถวนะคะ แถวแปดแถวแล้วก็ทำลายคอทอให้ได้แปดหลักนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้จำนวนลายคอทอจำนวนแปดหลักเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ในส่วนด้านบนนะคะที่เรา ด้านบนของตัวเสื้อนะคะ ที่เราต้องนำไปต่อกับตัวเสื้อนะคะแอดมินก็จะเก็บนะคะ จำนวนให้ได้ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะทำ สาม เอ็กซ์ สลับกันกับ V นะคะ ให้ได้จำนวน เจ็ดสิบ หลักนะคะ ที่เราต้องนำไปต่อกับตัวแขนเสื้อนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนเฉียงลงนะคะ เราก็ทำแปดหลักเหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านบนเราก็ทำ สาม เอ็กซ์ สลับกันกับ V นะคะ จนกว่าเราจะจบในส่วนด้านบนของตัวเสื้อค่ะในส่วนด้านบนของตัวเสื้อนี้นะคะ ก็จะมีเพิ่มหลักขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม หลักนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงระหว่างรอยต่อนะคะของเสื้อนะคะ แอดมินก็จะทำตรงนี้ให้ไป balance กับตัวเสื้อนะคะ ที่เราต้องไปนำต่อนะคะ ตรงนี้คือ V นะคะ จากนั้นก็ทำลายคอทอสามครั้งนะคะ แต่ละหลักนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็ลง V นะคะ คอทอสองครั้งในหลักเดิมค่ะ เราจากนั้นก็ดำเนินการต่อค่ะ ทำสลับกันแบบนี้นะคะ ให้จบแถวค่ะ หรือว่าจบด้านบนของตัวเสื้อนั่นเองค่ะในส่วนกึ่งกลางของตัวเสื้อตัวนี้นะคะ แอดมินจะลง V นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงต่อระหว่างตัวเสื้อนะคะ ก็จะเพิ่มหลักขึ้นมานะคะ แอดมินก็เลยลง V นะคะ ในในส่วนตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ทำต่อไปเลยค่ะ สาม เอ็กซ์ สลับกับ V นะคะ จนจบด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ในส่วนแปดแถวนะคะ ที่เฉียงลงไปแล้วก็ทำลายคอทอแปดหลักค่ะในส่วนด้านข้างก็เช่นเดิมนะคะ ทำเก็บแต่ละหลักนะคะ จนกว่าเราจะจบแถวนะคะ หรือว่าจบตัวแขนเสื้อนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราทำเก็บงานเรียบร้อยนะคะ ทีนี้งานของเราก็ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เวลาเราเก็บ ขอบนะคะ งานจะดูเรียบนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะ จอยสองข้างเข้าด้วยกันนะคะ โดยแอดมินก็จะจอยในส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ ส่วนลายที่ใช้นะคะ ก็ใช้ลายคอทอเหมือนเดิมนะคะ แต่แอดมินก็จะเก็บฝั่งละเส้นนะคะ จนกว่าเราจะถึงห้าหลักสุดท้ายนะคะของ ใต้วงแขนนะคะ ให้เราเหลือใต้วงแขนไว้ห้าหลักนะคะ เราก็จะเผื่อไว้ว่าเวลาเราไปต่อกับตัวเสื้อนั่นเองค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะให้เราเหลือไว้นะคะ แล้วก็ตัดไหมให้เหลือนิดนึงนะคะ เผื่อเวลาเราไปต่อกับตัวเสื้อนะคะ ทีนี้งานออกมาก็ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราจะไปทำเก็บขอบอีกหนึ่งชั้นนะคะ ด้วยสีดำนะคะ ทีนี้ก็ไม่เชิงว่าเก็บขอบนะคะ จะเป็นการเล่นลูกเล่นให้ตัวแขนเสื้อนะคะ โดยแอดมินก็จะนำไหมสีดำนะคะ มาคล้องเข้ากับตัว แขนเสื้อโดยแอดมินก็จะเริ่มจากใต้นะคะ ใต้แถวแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เห็นขอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านนะคะ เหมือนสลิปสติกนะคะ โดยเราก็จะดึงไหมผ่านห่วงนะคะ แต่ละหลักไปนะคะ ให้จบรอบตัวครอบแขนค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ได้งานสองข้างเรียบร้อยประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวเฉียงลงไปประมาณนี้เลยนะคะ ได้ slope ตัวแขนเสื้อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปนำต่อกับตัวเสื้อนะคะ ตามที่ถ้าใครถักเสื้อมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ที่แอดมินกล่าวไปว่าถ้าใครอยากได้ตัวแขนเสื้อนะคะ เราไม่ต้องทำสีดำนะคะ ทีนี้แอดมินก็จะแกะสีดำออกนะคะ เพราะว่าเราเล่นตรงปลายแขนนะคะ ด้วยสีดำแล้วนะคะ ตรงต้นแขนแอดมินจะไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่ามันจะดูเยอะเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็ต่อนะคะ ให้เราตัดไหมยาวนิดนึงนะคะ เราก็จะต่อนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ให้เรา เก็บนะคะ หรือว่าเราต่อด้านบนนะคะ ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เก็บฝั่งละเส้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้ไปจบตรงใต้วงแขนนะคะ จะได้ balance กันนะคะ แล้วก็เก็บแต่ละหลักไปค่ะ จนกว่าเราจะจบตรงใต้วงแขนค่ะ ค่ะเราจบฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะคะ ลายออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นขอบแบบนี้นะคะ ดูสวยแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ให้มาจบใต้วงแขนเหมือนกันค่ะ นะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จทั้งสองข้างเรียบร้อยนะคะ เรามาดูงานของเรานะคะ ในส่วนด้านนอก ก็พี่งานออกมาค่ะ เราก็มาดูงานของเรานะคะ ก็จะ เรียบแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีเส้นไหมโผล่ออกมานะคะ เราก็ไปเก็บเส้นไหมในส่วนด้านในให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะถักตามแอดมินไม่ยากนะคะ แล้วก็ชอบการดีไซน์เสื้อตัวนี้ของแอดมินนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าแอดมินทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะ แอดมินต้องกราบขออภัยในที่นี้นะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินก็จะได้พัฒนาคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ